Hello everyone, welcome to English Online Lesson with Teacher Boy. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับ Teacher Boy อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการถามและตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Let's go. อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเราไปก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำถาม เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนอ่าคำศัพท์พวกนี้เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนรู้อยู่แล้ว แต่ครูอยากทบทวนให้นักเรียนอ่าฟังอีกครั้งหนึ่งอ่าไปดูกันเลย คำแรก The first word is toothache. Toothache, toothache, toothache คือ ปวดฟันนั่นเองอ่า toothache. Next word is headache. Headache, headache คือปวดหัวนั่นเอง headache คำต่อไป Next word is sore throat. Sore throat, sore throat, sore throat คืออาการ เจ็บคออ่าเจ็บคอนั่นเอง And next is cough. Cough, cough อ่า cough คืออาการไอนั่นเอง <coughs> Cough อ่า And next word is stomach ache. Stomach ache, stomach ache, stomach ache คืออาการปวดท้องอ่า And the last word is cold. Cold, cold, cold คืออาการเป็นไข้นั่นเองอ่านอกจากแปลว่าหนาวแล้วยังแปลว่าเป็นไข้ได้ด้วยนะครับคำนี้ cold ทีนี้เรารู้คำศัพท์กันทุกคำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูประโยคกันเลย Let's go. Okay, the sentence: What's the matter? What's the matter? อ่าประโยคนี้ What's the matter แปลว่า เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นอ่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง เราจะใช้ถามกับคนที่เขามีอาการต่างๆอ่าอย่างเช่นเราเห็นเพื่อนปวดท้อง What's the matter? อ่าถามได้เลย เกิดอะไรขึ้นอืมอ่าทีนี้หากเราอยากถามให้มันเจาะจงกว่านี้ ง่ายๆเลย แค่เพิ่มคำว่า with you เข้าไปอ่าอย่างเช่นประโยคนี้อ่านว่า What's the matter with you? What's the matter with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เกิดอะไรขึ้นกับคุณอ่าเห็นเพื่อนปวดท้องอยู่ไปถามเลย What's the matter with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณอ่าอ่าทีนี้เมื่อเรารู้วิธีการถามกันแล้ว ทีนี้เราไปดูวิธีการตอบกัน อ่า สมมติว่าเราเนี่ยปวดท้องอยู่อ่าอ๋อ sorry ประโยคนี้อ่าสมมติว่าเราเนี่ยเป็นไข้อยู่เป็นไข้ ทีนี้แล้วเพื่อนมาถาม What's the matter with you เราจะตอบว่า I have got a cold. I have got a cold. อ่าฉันมีอาการไข้นั่นเองอ่าทีนี้หากอยากบอกว่าเราปวดท้องต้องพูดว่าไงเอ่ย stomach ache อ่า stomach ache นั่นเอง ให้เราพูดว่า I have got a stomach ache. I have got a stomach ache. อ่าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างบทสนทนากันอ่ะอย่างเช่น บทสนทนาที่หนึ่งอ่ะคนนี้เนี่ยถามคนนี้ What's the matter? What's the matter? เกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนี้อ่าเอามือจับหัวแล้ว แล้วตอบว่า I have got a headache. I have got a headache. ฉันมีอาการปวดหัวนั่นเองอ่า What's the matter? เกิดอะไรขึ้น I have got a headache. ฉันมีอาการปวดหัว อ่ะทีนี้ไปดูการถามแบบเจาะจงกันอ่าทีนี้คุณหมอกำลังถามเด็กคนนี้อยู่ What's the matter with you? What's the matter with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ I have got a stomach ache. I have got a stomach ache. อ่าเอามือกุมท้องแบบนี้แสดงว่าปวดท้องแน่นอน ฉันมีอาการปวดท้องอ่าโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการถามและตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย ง่ายไหมครับทุกคนอ่าทีนี้การบ้านสำหรับนักเรียน ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอตัวเองเอ่อมีอาการปวดท้องปวดหัว เจ็บคอหรืออะไรก็ได้ แล้วส่งมาให้ครูในไลน์อ่ายกตัวอย่าง What the matter? <coughs> I have got a sore throat. ฉันมีอาการเจ็บคอ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ thank you for your attention. Bye.